มันหากินเลาะห้วยซะหมู่บ้านทุกคนเอ้ย นี่เนาะ โอ้ โต ห้วยน้อยห้วยใหญ่มีครบเลย หมูแม่ลูกอ่อนทุกคน นี่คือมันเชฟเลย หมูมาอีกแล้ว รุดเตะๆ อยู่นะแถวนี้นะนี่ นี่ตัวนี้เต็กมันรุดกินกระโปงเลยนี่ นี่หลังนี้ก็คือพี่เราเย็บแล้วตรงมงอยู่เลยทุกคน พอโบราณ โอ้ ตอนนี้ก็เห็นเนาะ เหวหลังนี้ก็เรียบร้อย กลางไม้อีกทุกคน เป็นแนวโลดเด้ จมูกถือบ่ได้ เนาะ สบายดีและสวัสดี สบายดียามสายๆ มื้อนี้ทุกคน มื้อนี้ก็ข้อยก็ได้ลงเวลาเอามาป่าคือทุกคนเลย เอามามื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่นี่คือเก่า แต่ว่ามามื้อนี้น่ะ ข้อยสิกำลังสิเฮาไปหาเลาะเบิ่งยามแหว ยามกระทาบ้านโบทือ แล้วก็สิแปลงไม้ทุกคนเลย เพราะว่าแหวเฮาบ่ได้ยามแต่เหิงเลย เพราะว่ายันโปะคุ้ม แป้นโปะคุ้มไปเลยนะ นี่มาแต่ต่อไก่ข้อยก็ไก่น่ะบ่ได้เอาไปนำมันนี่ สิเฮาไปหายามแหวแล้วก็เลาะเอ็ดไม้อีกทุกคนเลย แปลงไม้ มันแหวเฮาบ่ได้นั้นมันตะเหิงนะ ไป เฮาไปเบิ่งนำกันทุกคน ว่ามันสิมานมันบ่มานทุกคน ยามแหวนะ โอ้ มันต้นก็ทุกคนเลยนี่ แต่ก็ทุกคนจูบอยู่นี่ เขายังบ่รับซื้อเดี๋ยวนี้ทุกคนเลย คันเขารับซื้อนะ มีแล้วคนกลนี้ยังบ่มีผู้กลเลยทุกคนเลย พ่อค้ายังบ่ซื้อ เขายังบ่เปิดร้านมัน แล้วเข้าแล้วปีแล้วนี่ โอ้ เขาซื้อแล้วปีแล้วนี่ ปีนี้เขายังสมอย ยังบ่มีวี่แววเลยทุกคนเลย มันบ่เป็นราคาแล้วปีนี้ คันว่าเชื่อนั้นละ บุกเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ น้ำมันนะทุกคนเลย ต่อหน้าไปนี้คันเป็นราคานี่สิได้มาบุกมันและบัดนี้นะนี่ เบิ่งได้ โอ้ นี่แต่โซนมันนี่ หมูมาเว้นมันนี่แต่ละเธอนะ สิมาอีกแล้วบ่ในเลิศแล้วหมูนี่ทุกคนนะ หมูมันอยู่ไกลเด้ แม่มันจอบลอยมาหากินหาอยู่ดอนตามดอนมันเคยอยู่แต่เช้านี้ โอ้ โอ้ มันล่มเลยมันวุ่นเนาะ โอ้ย โหดเหี้ยวแล้ว ยังคือเก่า มาคือเลยหลัง ยังคือหนึ่งคือ เก่า นี่คือมันเชฟเลย ไปว่ามันอยู่ฟ้าห้อยป่ะนี่ อ๋อ ตก หมูมาอีกแล้ว รุดเตะๆอยู่นะแถวนี้นะนี่ เหวไปอยู่ฟ้านั้นทุกคนเลยมองนี้นะผมมีเหวเนี่ยไปรุดน้ำกัดทุกคนเลย ป่าเท่านั้นแต่เท่านี้เท่านี้ รุดเตะๆอยู่เนี่ยนี่นะ โอ้ตกไปลึกๆ มันมุดอยู่ตอนนี้นะมันรุดนะปอตอนนี้ทุกคน นี่ รุดมุดอยู่ ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วทุกคนเลยหมูเข้ามาอีกแล้วหมูเข้ามาอีกแล้วปอตัวยังไม่เลย ประมาณ4-5 มื้อนี่นะ มีแต่ดอกมันรุดทั้งหมดแถวนี้นะโอ้ที่ตก ตกลงแล้วนี่นี่นี่เฮาเหวตกว่าเทวดาเอ้ยนี่โอ้ตก เม็ดหมดตัวนี้มันรุดนะ นี่ มันหากินโลห้อยสหมู่บ้านคนเอ้ยนี่เนาะ โอ้ตก ห้อยน้อยห้อยใหญ่นี่ครบเลยหมูแม่ลูกอ่อนครบ นี่ หากินโลห้อยนี่ปอ ตอนนี้ ตัวนี้ก็ไม่โบกนี่นะ ตกยังมีไม่อยู่นี่นะ โอ้ย เย็บเหวดีกว่า นี่ มันอยู่ตอนนี้นะ ปุ๊บโอ้ตก นะ ทั้งห้อยน้อยห้อยใหญ่นี่ตัวนี้ตัวนี้ห้อยฟ้านนี่นี่นี่ ห้อยฟ้านตัวนี้นะ โอ้ตก นี่ตัวนี้เต็กมันรุดกิน กระโปงเลยนี่ เหวไปอยู่เทิงนี่ทุกคนนี่นี่นะห้อยมันขึ้นมานี่นี่ โอ้ ห้อยมันมานี่ทุกคน นอนนอนดีกว่า สอยมวยเหวโบราณเลยนะ โอ้ มันบ่ขึ้นมาโหดเทิงพี่นี่นะ มันหากิโลโอ้ยอยู่ผีมันบ่ขึ้นมาโหดซ้ำนะ หมูหากิโลโอ้ยมันบ่ขึ้นมาโหดบก เหวไปอยู่เทิงพี่ โอ้ยตายตายตาย โป๊ะคุมบนโอ้มีแปลกระแตะสามบันนี่ แต่งไหมอี โป๊ะคุมบอนมันนะ ถ่ายคันไม้ คันตัวนั้นมันโยมถ่ายไม้อีบัดนี้นี่ ตัวนี้เฮ็ดจะไม้อีบัดนี้ มันบ่มานทุกคนเลยเป็นคันเบิ่ง คันมัน โยมแล้วมันหึงแล้ว มันบ่ลันจักเถอะก็เลยแปลงไม้ถ่ายคันไม้อีก นี่หลังนี้ก็คือ พี่โรเยบแล้วตรงมงอยู่เลยทุกคน พอโบราณ นี่ ฟอกห้อยตรงมงอยู่นะพันมีหลันเบิ่งลองดู อ๋อคัดโยมแล้วนะ เขาจะถือหมู่เยบกับโลดเลยเนี่ยนี่ มันบ่ฮัด คันมันโยมนำ หลังนี้ก็แปลงไม้ สักหลักไม้ มันได้หลายเดินแล้วคันมันโยม สักหลักไม้ โบราณหลังนี้ทุกคนเลยห้อยหมูแตะๆบ่มีห้อย เย็บเหวจักหลาง มันไปลุ้นมาเทิงๆไปทุกคนเลยยังอีก2-3ด่างทุกคน เซ็ตหลังนี่หลันเลยปะบ่ จะบ่ยากอย่างนี้นะ โอ้เย็บแล้วทุกคนนี่นะ นี่ เย็บแล้วบ่ยาก นี่โดนตีนมันนะ มันเย็บบ่ทื่อนะ โอ้ แป้นมันอยู่นี่ แป้นน้อยแท้นี่นะนี่นะ โอ้เย็บพี่ลงนี่ จะบ่ยากนี่นะ ขั้นอ่อนบ่น้อง โอ้สิเป็นขั้นแล้วบัดนี้ ขั้นอ่อนโพด แปลกไหมอีก เป็นขั้นไหมบัดนี้ โอ้ พลาดแล้วทุกคนเลยนี่ ขั้นมันน้อยนะขั้นมันน้อยโพดมันบ่แห้ง สิเป็นขั้นมันเบิ่งบัดนี้ เป็นขั้น เป็นแป้น นี่ขั้นก็เอาขั้นไม้ เมื่อกี้นี่ขั้นนั้นมันน้อยตัวนี้เอาขั้นไม้บัดนี้ เอาตัวใหญ่ มันโยมทุกคนเลยมันลันมันก็บ่ยาก โอ้ยพลาดเลยทุกคนแท้ จังเย็บจุบเจอแล้ว คันมันยากมันก็โอเคแล้วแหละนี่นะ ปกเรียบร้อย ท้ายขั้นไหม ตัวนี้ก็บ่ต้องโอบมันแล้วบัดนี้มันเก่าแล้วมันเกิดเมงแล้วนี่ บ่โอบมันบัดนี้ โอ้ยพลาดแล้วทุกคนเลย ขั้นเหวโยมเฮาบ่ได้เป็นขั้นมันนะมันได้เดินหนึ่งสองเดินเลย แต่เฮากลางมันนี่มันบ่ลัน เสียดายเสียดาย มันมาโยงแถวนี้นะเว้าไหมทุกคนเลย ไอ้อยู่มันรถแขมโห้ยนี่นะ โอ้ ยังแค่สามดาวอยู่เทิง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันทุกคน ป๊าด หมูน้อยหมูใหญ่มีหมด โอ้ โอ้ ตัว ขุมมันใหญ่ตัวนี้นะ แป้นน้อยทุกคน โอ้ ผูกคันมันนะ ส่งเธอแล้วเหี่ยวคันนี้ โอ้ น่าจะโลดหมดแล้วเลย จังบ่ยากอันนี้นะ คันบ่ได้โยมเด้ตัวนี้ คันมาไงอยู่ โอ้ ตก ในชาติในเอินทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปโชยเดี๋ยวก็รอนี่นะเนาะ มันน่าจะเรียบร้อยแล้วนี่ คันมันบ่โลดเลยทุกคนเอ้ย นี่ ส่งเธอเย็บเลยแฮวหลังนี้นะ บ่ทึบบ่ได้จักเธอเป็นอะไรเนาะ มันโซ่ยบ่เนาะ นี่ โดนมาหากิน เย็บแฮวแล้วก็ นี่ แฮวพออยู่เดี๋ยวนี้ ประมาณเซาะหนึ่ง เย็บแล้วมันเป็นอะไร มันโลดหมดแล้วเลย พอโลดพอบ่เห็นว่ามันแก้ว โอ้ ตก กระโดแล้ว อันนี้สิ กลางไม้อีกทุกคน โอ้ พลาดสองเธอแล้วหลังนี้นะ เป็นอะไรเด้ จะบอกถือก็ได้ หมอนดีกว่า เรียบร้อยก่อน พยันมาลอดอันนี้เอาไม้อันนี้มาบองเชื่อเตอร์หวน ขึ้นมานี่ ลองเบิ่งบ้านนี้ทุกคนเด้อเป็นไม่เป็น เป็นไม่เป็นไม่แล้วก็เป็น คันนะบ่ได้เป็นเอาอันเก่า สองด่างแล้วก็รวดมันเย็น โหยักจากหลังเงืดแล้วทุกคนเลย เฮ็ดเหวบ่เป็นบ่ มันดุดหากิน ตามหูโหยนี่สุดเลย โอ้ เตะ เนาะ มาพบเด้ตอนไปดูกระตุงกระตุงนี่บังเด้ หยองกันจักบาทบ้าง เห็นนะเลย นี่มันมานะลูกมันมานี่หอยมันนะ สิเอ็ดเหวเจ้านี่ก็บัด เอ็ดเหวเจ้ามงนี่รถนี่ เอ็ดมาเมื่อเลิกก็เห็นอยู่ในนี้ในทางตัวนี้นะ มันลูมเข้ามานี่ทางนั้นก็เป็นหนไม้ป้าจะพัดมันบ่พ้นมันนำเหาะทางมานี่สิเอ็ดเหวจะยัดจะนี่ ตัวนี้เฮ็ดหลักนั้นมัน คันมันเท่าได้แล้วสิพวกตัดแล้วเลย ตัวนี้นี่เฮ็ดหลักอัน ให้มันรัดมาให้มันเก็ตเขาเอ็ดหลักเดียวนะ คันก็ได้แล้ว เฮ็ดเจอมุมนี้โลดเด้นี่ ฮอยมันตกดีเลยนะมองนี่ ฮอยมันสลาดอยู่ตอนนี้ มันมีแต่ฮอยหมูน้อยนะ เฮ็ดตื่มเลย ทางถือบ่มีทุกคนเลย เดี๋ยว ตัวถือก็ได้ประมาณเท่าไหร่ก็ ด่าง นี่เย็ดด่างเลิกก็บ่ยาก เฮ็ดแหวบ่เป็นแล้ว ถือให้ FC เบิ่งดีกว่าสักหลัง หมูน่ะมาอยู่แต่มันบ่ถืก เฮ็ดชื่อบนนี้ปั๊บรถมันห้ามคือตัวนี้มานี่ มุบตัวนี้ หลังนี้เอ็ดไม่หลังนี้นะ ไม่เอ็ดไม่หลังนี้นะ เอ็ดเฉียวทางมัน สำเร็จเสร็จสิ้นหลัง แล้วทุกคนเลยเอ็ดไม่หลังนี้นะ หลังนั้นนะแต่งโม่งปะ ตัวนี้เนี่ยแต่งโม่งปะตัวนี้นะ มันทางมันลอดไปลอดมานะนี่นะ อย่างตัวนั้นบ่ได้ทันเฮ็ดเชื่อตัวนี้ก่อนมันมาเมื่อเลื่อนนะลอดกูเธอเดี๋ยวนี้นะ หมูใหญ่ลอดตัวนี้นะลูกมันไปตัวนั้นลูกมัน ก็ได้ สองด่างเอ็ดไม่นะกลายพันแปลงหลางเก้าทุกคนเลย หมมานจากเธอทุกคนเย็บตลอดทาโบยัก เมืองแดนน่ะมันเลาะสุดเลย ชุดยัดเลยตัวนี้นะ หนีแล้วเดี๋ยวนี้นะพุ่นแหละหามาพุ่นมาไม่พุ่นแหละ โอ้รถกินเตะเตะนะมันนี่ แม่โบก เดี๋ยวเฮาลองนี้หลันนี่ ตัวนี้ก็เจ็บอีแล้วนี่เนาะ โอ้ โห เจ็บบ่ยัก เดี๋ยวแปลงไว้ กลางเนี่ย อีดังหนึ่ง นี่แต่แปลงเลยทุกคนนะทางทื่อบ่มี แปลงเฮวกันแล้วแล้วทุกคน ไหวเมื่อแล้วบัด ยังดังนึงอยู่นี่ครับ พยายามมึง มันบ่ทื่อดอก ห้อยมันก็เก่า หลายมือแล้วเข้ามานี่ หลังนั้นก็บ่ลั่นเลย ยังคือเก่า มีแต่ฮอยหมูแตะๆ มันดูดหากิน มันบ่เย็บแหว เย็บสามด่างคน บ่ยักจักด่าง เฮ็ดแหวบ่เป็นแล้ว โอ้ มาฮอดสวนมันแล้ว มันก็หนีหมดเลย เย็บแหวก็บ่ยักจักหลัง โคตรละ เมื่อยเด้ เมย์ก็ยังมาลงมาแต่จีไฟเยอะ แกะไฟอยู่ อ่ะ พี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เฮาเฮ็ดแหว ไปยามแหววันนี้ก็พลาดไปหลายหลังเติบคนเนาะ เย็บบ่ยัก เพราะว่าคันแหวมันอ่อน มันโยมแล้วนะ มันได้ 2-3 เดือนแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ นี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน ไปก่อน